สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องโลกของนิทาน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับวันมาฆบูชา และโอวาทปาติโมกข์ซึ่งเป็นคำสอนที่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา ให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ วันมาฆบูชาหมายถึง การบูชาในวันเพ็ญเดือนสาม เนื่องในโอกาสคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ความเป็นมาของวันมาฆบูชา ในคัมภีร์สุมังคลวิลาสินี อรรถกถามหาปาทานสูตร ระบุว่าหลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเทศนา ณ ถ้ำสุกรขาตา เขาคิชฌกูฏจบแล้ว ทำให้พระสารีบุตรได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว จากนั้นพระองค์ได้เสด็จมาทางอากาศ ไปปรากฏณวัดเวฬุวันมหาวิหาร ใกล้กรุงราชคฤห์ แคว้นมคธ แล้วทรงประกาศโอวาทปาติโมกข์แก่พระภิกษุจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป โดยจำนวนนี้เป็นบริวารของชลินสามพี่น้อง หนึ่งพัน รูป และบริวารของพระอัครสาวกทั้งสอง สองร้อยห้าสิบ รูป ในคัมภีร์ปปัญจสูทานีระบุว่าการประชุมครั้งนี้ประกอบด้วยองค์ประกอบอัศจรรย์สี่อย่างคือ หนึ่ง วันดังกล่าวเป็นวันเพ็ญเดือนสาม สอง พระภิกษุที่มาประชุมกันทั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนั้น มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย สาม พระภิกษุเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาหก สี่ พระภิกษุเหล่านั้นล้วนแล้วได้รับการอุปสมบทจากพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรง หรือที่เราเรียกกันว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา ด้วยเหตุการณ์ประกอบกันสี่อย่างนี้ จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า จาตุรงคสันนิบาต ซึ่งมาจากศัพท์ภาษาบาลีว่า จาตุระ แปลว่าสี่ องค์ แปลว่าส่วน สันนิบาต แปลว่าประชุม เมื่อรวมทั้งสามคำเข้าด้วยกันแล้ว จึงแปลว่า การประชุมอันประกอบด้วยองค์ประกอบสี่อย่าง สำหรับมูลเหตุของวันมาฆบูชานั้น เกิดจากหลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสรู้ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก และได้ทรงประกาศพระศาสนา ส่งพระอรหันตสาวกไปจาริก เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนายังสถานที่ต่างๆ ครั้นล่วงแล้วเก้าเดือน ในวันที่ใกล้พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์นั้น พระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้นต่างระลึกได้ว่า วันนี้เป็นวันสำคัญของศาสนาพราหมณ์ อันเป็นศาสนาของตนอยู่เดิม ก่อนที่จะหันมานับถือพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า และในลัทธิศาสนาเดิมนั้น เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนมาฆะ เหล่าผู้ศรัทธาพราหมณ์ นับถือกันว่าวันนี้เป็นวันศิวาราตรี โดยจะทำการบูชาพระศิวะ ด้วยการลอยบาปหรือล้างบาปด้วยน้ำ แต่มาบัดนี้ตนได้เลิกนับถือลัทธิเดิม หันมานับถือพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงควรเดินทางไปเข้าเฝ้า และฟังพระสัทธรรมจากพระผู้มีพระภาคเจ้าแทน พระอรหันต์เหล่านั้นจึงพร้อมใจกันไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยมิได้นัดหมาย แต่นักวิชาการบางกลุ่มก็มีข้อโต้แย้งในส่วนนี้ ว่าไม่เป็นข้อเท็จจริง เพราะพระศิวะนั้นเป็นเทพเจ้าที่ชาวฮินดูเริ่มบูชากันในยุคหลังพุทธกาล คือตั้งแต่ยุคแปดร้อยปีเป็นต้นมาครับ ทั้งนี้ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้น เราคงต้องรอนักวิชาการสืบค้นข้อมูลกันต่อไปครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเหตุการณ์ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทานโอวาทปาติโมกข์นะครับ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทอดพระเนตรเห็นมหาสังฆสันนิบาต อันประกอบแล้วด้วยเหตุอัศจรรย์ดังกล่าว จึงทรงเห็นเป็นโอกาสอันสมควรที่จะแสดงโอวาทปาติโมกข์ อันเป็นหลักคำสอนสำคัญที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา แก่ที่ประชุมสงฆ์แห่งนั้น เพื่อวางจุดหมายหลักการและวิธีการในการเข้าถึงพระพุทธศาสนาแก่พระอรหันตสาวก และพุทธบริษัททั้งหลาย พระพุทธองค์จึงทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นพระพุทธพจน์สามคาถาครึ่ง ท่ามกลางมหาสังฆสันนิบาตนั้น มีใจความสำคัญดังนี้ครับ พระพุทธพจน์คาถาแรก ทรงกล่าวถึงพระนิพพานว่าเป็นจุดหมายหรืออุดมการณ์อันสูงสุดของบรรพชิต และพุทธบริษัท อันมีลักษณะที่แตกต่างจากศาสนาอื่น ดังพระบาลีว่า นิพพานังปรมังวทันติ พุทธา แปลเป็นไทยว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลาย กล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมะอย่างยอดเยี่ยม พระพุทธพจน์คาถาที่สองนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกล่าวถึงวิธีการอันเป็นหัวใจสำคัญ เพื่อเข้าถึงจุดหมายของพระพุทธศาสนา แก่พุทธบริษัททั้งปวงโดยย่อ คือการไม่ทำบาปทั้งปวง การบำเพ็ญแต่ความดี การทำจิตใจให้ผ่องใสเป็นอิสระจากกิเลสทั้งปวง ซึ่งส่วนนี้เป็นโอวาทปาติโมกข์ที่พุทธศาสนิกชนมักนำไปท่องจำและปฏิบัติกัน และเป็นเพียงหนึ่งคาถาในสามคาถาครึ่งของโอวาทปาติโมกข์เท่านั้นครับ ส่วนพระพุทธพจน์คาถาสุดท้ายนั้น ทรงกล่าวถึงหลักการปฏิบัติของพระสงฆ์ที่ทำหน้าที่เผยแผ่พระศาสนา หกประการได้แก่ การไม่กล่าวร้ายใคร การไม่ทำร้ายใคร การมีความสำรวมในปาติโมกข์ทั้งหลาย การเป็นผู้รู้จักประมาณในอาหาร การรู้จักที่นั่งที่นอนอันสงัด และบำเพ็ญเพียรในอธิจิตครับ ซึ่งพระพุทธพจน์ทั้งสามคาถาครึ่งนั้น ถ้าเราจะพูดกันให้เข้าใจโดยง่าย จะมีการย่ออีกลักษณะหนึ่งครับ คืออุดมการณ์สี่ หลักการสาม และวิธีการหกครับ อุดมการณ์สี่ของพระพุทธศาสนาจะได้แก่ ขันติ นิพพาน อหิงสา และสันติครับ ขันตินั้นคือความอดทนอดกลั้น เป็นสิ่งที่นักบวชในศาสนานี้ พึงยึดถือและเป็นสิ่งที่ต้องใช้เมื่อประสบกับสิ่งที่ไม่ชอบใจ ไม่ถูกใจ สอง นิพพาน การมุ่งให้ถึงพระนิพพาน เป็นเป้าหมายหลักสำคัญของพระพุทธศาสนา สาม อหิงสา พระภิกษุและบรรพชิตในพระธรรมวินัยนี้ เช่น ภิกษุ ภิกษุณี สามเณร สามเณรี สิกขามานา ไม่พึงทำให้ผู้อื่นลำบากด้วยการเบียดเบียน ทำความทุกข์กายและความทุกข์ใจ ไม่ว่ากรณีใดๆ สี่ สันติ พึงเป็นผู้มีจิตใจสงบระงับ จากอกุศลวิตกทั้งหลาย มีความโลภ ความโกรธ ความหลงเป็นต้น หลักการสามได้แก่ หนึ่ง การไม่ทำความชั่วทั้งปวง สอง การทำความดีให้ถึงพร้อม สาม การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ และอย่างสุดท้ายครับ วิธีการหก ได้แก่ หนึ่ง การไม่กล่าวร้าย คือการเผยแผ่ศาสนาด้วยการไม่กล่าวร้ายโจมตีดูถูกความเชื่อผู้อื่น สอง การไม่ทำร้าย คือการเผยแผ่พระศาสนาด้วยการไม่ทำร้าย ไม่บังคับขู่เข็ญด้วยวิธีการต่างๆ สาม การสำรวมในพระปาติโมกข์ คือรักษาความประพฤติให้น่าเลื่อมใส สี่ การรู้จักตนให้เป็นผู้ประมาณในการบริโภค คือการเสพปัจจัยสี่ อย่างรู้พอประมาณอย่างเพียงพอ ห้า นั่งนอนในที่อันเป็นที่สงัด คือเป็นผู้สันโดษ ไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ หลีกเลี่ยงจากที่เป็นที่วุ่นวาย หก ความเพียรในอาธิจิต คือพัฒนาจิตใจให้ยิ่งด้วยสมถะและวิปัสสนาอยู่เสมอๆ สถานที่สำคัญเนื่องด้วยวันมาฆบูชา พุทธสังเวชนียสถาน พระพุทธรูปยืนกลางมณฑลมหาสังฆนิบาต ในโบราณสถานวัดเวฬุวันมหาวิหาร เมืองราชคฤห์ รัฐพิสาร ประเทศอินเดีย เป็นพระพุทธรูปสร้างใหม่ ปัจจุบันเป็นสถานที่จาริกแสวงบุญสำหรับชาวพุทธทั่วโลก เหตุการณ์สำคัญที่เกิดในวันมาฆบูชา เกิดขึ้นภายในบริเวณที่ตั้งของกลุ่มพุทธสถานโบราณ วัดเวฬุวันมหาวิหาร ภายในอาณาเขตบริเวณวัดเวฬุวันมหาวิหาร ซึ่งลานจาตุรงคสันนิบาต อันเป็นจุดที่เหตุการณ์สำคัญในวันมาฆบูชานั้น ยังคงเป็นที่ถกเถียงและหาข้อสรุปทางโบราณคดีไม่ได้ มาจนถึงปัจจุบันครับ วัดเวฬุวันมหาวิหารเป็นอารามแห่งแรกของพระพุทธศาสนา ตั้งอยู่ใกล้เชิงเขาเวภาลบรรพตบนริมฝั่งแม่น้ำสรัสวตี มีบ่อน้ำพุร้อนคั่นอยู่ระหว่างกลาง นอกเขตกำแพงเมืองราชคฤห์เก่า รัฐพิสารประเทศอินเดีย เดิมทีแล้ววัดเวฬุวันเป็นพระราชอุทยานสำหรับเสด็จประพาสของพระเจ้าพิมพิสาร เป็นสวนป่าไผ่ร่มรื่น มีรั้วล้อมรอบและกำแพงเข้าออก เวฬุวันมีอีกชื่อหนึ่งปรากฏในพระสูตรว่า พระวิหารเวฬุวันกลันทกะนิวาปสถาน หรือเวฬุวันกลันทกะนิวาปะ ซึ่งแปลว่าสวนป่าไผ่ สถานที่สำหรับให้เหยื่อแก่กระแต พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายพระราชอุทยานแห่งนี้ เป็นวัดในพระพุทธศาสนา หลังจากที่สดับพระธรรมเทศนา จากพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยครั้งนั้นพระองค์ได้บรรลุโสดาบัน เป็นพระอริยสาวก ในพระพุทธศาสนา และหลังจากถวายสถานที่แห่งนี้ไม่นาน อารามแห่งนี้ก็ได้เป็นสถานที่สำหรับพระผู้มีพระภาคเจ้า และเป็นสถานที่สำหรับประชุมสงฆ์สาวก ในครั้งนั้น สถานที่แห่งนั้นหลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ได้มีการดูแลมาโดยตลอด โดยเฉพาะมูลคันธกุฎี ที่มีพระสงฆ์เฝ้าดูแลปัดกวาดเช็ดถู ปูลาดอาสนะ และปฏิบัติต่อสถานที่ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า เคยประทับอยู่ทุกๆแห่ง เหมือนดังที่สมัยพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพระชนมาชีพอยู่มิได้ขาด โดยมีการปฏิบัติเช่นนี้ติดต่อกันกว่าพันปี แต่จากเหตุการณ์การย้ายเมืองหลวงแห่งแคว้นมคธหลายครั้ง ในช่วงพ.ศ. เจ็ดสิบ ที่เริ่มจากอมาตย์และราษฎร พร้อมใจกันถอดกษัตริย์ นาคทัต แห่งราชวงศ์ของพระเจ้าพิมพิสาร ออกจากพระราชบัลลังก์ แล้วยกสุสูนาคอามาตย์ ซึ่งมีเชื้อสายจากพระเจ้าลินชวี ในกรุงเวสาลีแห่งแคว้นวัชชีเก่า ให้เป็นกษัตริย์ตั้งราชวงศ์ใหม่ พระเจ้าสุสูนาคะ จึงได้ทำการย้ายเมืองหลวงของแคว้นมคธไปยังเมืองเวสาลี อันเป็นเมืองเดิมของตน และกษัตริย์พระองค์ต่อมา คือพระเจ้ากาลาโสกราช ผู้เป็นพระโอรสของพระเจ้าสุสูนาคะ ได้ย้ายเมืองหลวงของแคว้นมคธอีก จากเมืองเวสาลีไปยังเมืองปาตลีบุตร ทำให้เมืองราชคฤห์ในขณะนั้น ถูกลดความสำคัญลงและถูกทิ้งร้าง ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้วัดเวฬุวัน ขาดผู้อุปถัมภ์และถูกทิ้งร้างอย่างสิ้นเชิงไปในช่วงพันปีถัดมา โดยปรากฏหลักฐานของหลวงจีนฟาเหียน ที่เข้ามาสืบศาสนา ในช่วงพุทธภูมิช่วงปีพ.ศ. เก้าร้อยสี่สิบสอง ถึง เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในช่วงรัชสมัยของพระเจ้าจันทรคุปต์ที่สอง แห่งราชวงศ์คุปตะ ซึ่งท่านได้บันทึกไว้ว่า เมืองราชคฤห์อยู่ในสภาพปรักหักพัง แต่ยังทันได้เห็น มูลคันธกุฎีวัดเวฬุวันปรากฏอยู่ และยังคงมีพระภิกษุหลายรูป ช่วยกันดูแลรักษา ปัดกวาดสถานที่นี้เป็นประจำ แต่ไม่ปรากฏว่ามีการบันทึก ถึงสถานที่เหตุการณ์สำคัญจาตุรงคสันนิบาตนี้แต่ประการใด หลังจากนั้นประมาณสองร้อยปี วัดเวฬุวันก็ถูกทิ้งร้างไป ตามบันทึกของพระถังซัมจั๋งที่ได้จาริกไปยังเมืองราชคฤห์ ราวปีพ.ศ. หนึ่งพันสามร้อย ซึ่งท่านได้บันทึกไว้ว่า ท่านได้เห็นเพียงซากมูลคันธกุฎี ซึ่งมีกำแพงและอิฐล้อมรอบอยู่เท่านั้น ในสมัยนั้นเมืองราชคฤห์โรยราถึงที่สุดแล้ว พระถังซัมจั๋งได้เพียงแต่จดบันทึก ตำแหน่งที่ตั้ง ทิศทาง ระยะทาง ของสถูป และสถานที่เก่าแก่อื่นๆ ในเมืองราชคฤห์ไว้มาก ทำให้เป็นประโยชน์แก่นักประวัติศาสตร์ และนักโบราณคดีในการสืบค้นสถานที่ต่างๆ ในเมืองราชคฤห์ในปัจจุบันครับ ปัจจุบันหลังจากถูกทิ้งร้างมานานนับพันปี และได้รับการบูรณะโดยกองโบราณคดีของอินเดียในช่วงที่อินเดียยังเป็นอาณานิคมของอังกฤษ วัดเวฬุวันยังคงมีเนินดินโบราณสถานที่ยังไม่ได้ขุดค้นอีกมาก สถานที่สำคัญที่พุทธศาสนิกชนในปัจจุบันนิยมไปนมัสการ คือพระมูลคันธกุฎี ที่ปัจจุบันยังไม่ได้ทำการขุดค้น เนื่องจากมีกุโบร์ของชาวมุสลิมสร้างทับไว้บนเนินดินนั้น สกาลันทกนิวาตะ ซึ่งปัจจุบันประเทศอินเดียได้ทำการบูรณะใหม่ และลานจตุรงคสันนิบาต อันเป็นลานที่มีซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูป ยืนปางประทานพรอยู่กลางซุ้ม ลานนี้เป็นจุดสำคัญที่ชาวพุทธนิยมมาทำการเวียนเทียนสักการะ ซึ่งลานนี้เป็นลานที่กองโบราณคดีอินเดียสันนิษฐานว่าพระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ณจุดนี้ โดยสันนิษฐานเอาจากเอกสารหลักฐาน ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวมีพระสงฆ์มาประชุมกันมากถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป และเกิดในช่วงที่พระพุทธองค์ซึ่งได้รับการถวายพระอารามแห่งนี้ คงยังต้องนั่งประชุมกันตามลานในป่าไผ่ เนื่องจากเสนาสนะและโรงธรรมสภาขนาดใหญ่ยังคงไม่ได้สร้างขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันลานทิศตะวันตกของสกาลันทกะนิวาปะนั้น เป็นลานเดียวในบริเวณวัดที่ไม่มีโบราณสถานอื่นตั้งอยู่ โดยได้มีการนำพระพุทธรูปปางยืนประทานพรไปประดิษฐานไว้บริเวณซุ้มเล็กๆ และเรียกว่าลานจาตุรงคสันนิบาต ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนครับ ว่าลานจาตุรงคสันนิบาตแท้ที่จริงนั้นอยู่ณจุดใด และยังคงมีชาวพุทธบางกลุ่ม สร้างซุ้มพระพุทธรูปไว้ในสถานที่อื่นของวัดอีกด้วยครับ โดยเชื่อว่าจุดที่ตนสร้างนั้น เป็นลานจตุรงคสันนิบาตที่แท้จริง แต่พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ก็เชื่อตามข้อสันนิษฐานของกองโบราณคดีอินเดียดังกล่าว โดยนิยมนับถือว่าซุ้มพระพุทธรูปกลางลานนี้เป็นจุดสักการะของชาวไทยผู้มาแสวงบุญที่สำคัญหนึ่งในสองแห่งของเมืองราชคฤห์ครับ กิจกรรมต่างๆที่ควรปฏิบัติในวันมาฆบูชา การปฏิบัติตนสำหรับพุทธศาสนิกชนในวันนี้ ก็คือการทำบุญตักบาตรในช่วงเช้า ส่วนตอนบ่ายครับก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนา และในตอนกลางคืน ก็จะพากันนำดอกไม้ธูปเทียนไปที่วัดเพื่อทำพิธีเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ พร้อมกับพระภิกษุสงฆ์ โดยบทสวดมนต์ที่พระสงฆ์นิยมสวดในวันมาฆบูชา ก่อนทำการเวียนเทียนนั้น จะมีดังนี้ครับ หนึ่ง บทบูชาพระรัตนตรัย หรือที่เราจะรู้จักกันในชื่อของบทอรหังสัมมา สอง บทนมัสการนอบน้อมพระพุทธเจ้า หรือเรียกว่าบทนะโมครับ สาม บทสรรเสริญพระพุทธคุณ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของอิติปิโสครับ และสี่ บทสรรเสริญพระพุทธคุณ บางสถานที่ก็จะเป็นสวดทำนองสารพันยะ หรือที่เราจะรู้จักกันในชื่อขององค์ใดพระสัมพุทธครับ ห้า บทสรรเสริญพระธรรมคุณ หรือที่เราเรียกกันว่าบทสวาขาโตครับ หก บทสรรเสริญพระธรรมคุณ สวดเป็นทำนองสารพันยะ หรือที่เราจะคุ้นเคยกันก็คือ ธรรมะคือคุณากรครับ เจ็ด บทสรรเสริญพระสังฆคุณ หรือที่เราเรียกกันว่าสุปฏิปันโนครับ แปด บทสรรเสริญสังฆคุณ สวดทำนองสารพันยะ หรือที่เราเรียกกันว่า บทสวดสงฆ์ใดสาวกศาสดาครับ เก้า บทสวดเนื่องในวันมาฆบูชา หรือที่เราจะรู้จักกันในชื่อของอัจฉายังครับ จากนั้นเราก็จะเริ่มจุดเทียนและถือดอกไม้หรือเครื่องสักการะอย่างอื่น แล้วเดินวนรอบปูชนียสถาน ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์หรือว่าวิหาร จำนวนสามรอบครับ โดยขณะที่เดินนั้นครับ เราต้องทำจิตใจให้สงบ พร้อมกับสวดบทสวดตามที่ผมได้กล่าวไว้ในข้างต้น หรือบทสวดที่วัดได้จัดขึ้นในขณะนั้นครับ เราจะเวียนขวาจนจบสามรอบ จากนั้นจะนำธูปเทียนดอกไม้ ไปบูชาตามสถานที่ที่วัดจัดไว้ครับ ซึ่งเท่านี้ก็จะเป็นอันจบพิธีแล้วครับ หรือบางวัดอาจจะมีให้นั่งสมาธิต่อ ก็มีเช่นกันครับ หลักคำสอนที่พุทธศาสนิกชนควรนำไปปฏิบัตินั้น จะมีอยู่สามข้อหลักๆดังนี้ครับ หนึ่ง คือการไม่ทำบาปทั้งปวง คือการลด ละ เลิก ทำบาปทั้งปวง อันได้แก่อกุศลกรรมบทสิบ ซึ่งเป็นทางแห่งความชั่วสิบประการ ที่เป็นความชั่วทั้งทางกาย การฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม ทางวาจา การพูดเท็จ การพูดส่อเสียด การพูดเพ้อเจ้อ และทางใจ การอยากได้สมบัติของผู้อื่น การผูกพยาบาท และความเห็นผิดจากครรลองคลองธรรมครับ สอง การทำกุศลให้ถึงพร้อม คือการทำความดีทุกอย่าง ตามกุศลกรรมบทสิบ ทั้งความดีทางกาย เช่น การไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เอาสิ่งของที่เจ้าของไม่รับอนุญาต มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่ประพฤติผิดในกาม ความดีทางวาจา ได้แก่ การไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดหยาบคาย ไม่พูดเพ้อเจ้อ และความดีทางใจ ไม่โลภอยากได้ของคนอื่น มีความเมตตากรุณา มีความเข้าใจถูกต้องตามครรลองคลองธรรมครับ สาม ทำจิตใจให้ผ่องใส คือทำจิตใจให้บริสุทธิ์ หลุดจากนิวรณ์ที่คอยขัดขวางจิตใจ ไม่ให้ถึงความสงบ ได้แก่ความพอใจในกาม ความพยาบาท ความหดหู่ท้อแท้ ความฟุ้งซ่าน และความลังเลสงสัยครับ ซึ่งทั้งสามข้อนี้สรุปใจความสำคัญได้ว่า ทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นหัวใจหลักสำคัญของพระพุทธศาสนาครับ ครับก็จบลงแล้วครับสำหรับความเป็นมาของวันมาฆบูชาและโอวาทปาติโมกข์ ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอดวงตาเห็นธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ